สวัสดีค่ะ ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาดูทาวน์โฮมที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าทาวน์โฮมสองชั้นของที่นี่ให้พื้นที่ใช้สอยเยอะเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังเลยทีเดียว แล้วก็ทีเด็ดยิ่งกว่านั้นก็คือทำเลที่ตั้งของโครงการอยู่ใกล้รถไฟฟ้าในอนาคตถึงสองสายแล้วก็สองสี เพราะว่าที่นี่คือ อาร์ เค พาร์ค รามอินทรา ซาฟารีค่ะ และที่บอกว่าทำเลตรงนี้ใกล้กับรถไฟฟ้าถึงสองสายสองสีก็เพราะว่าโครงการตั้งอยู่ติดถนนเลียบคลองสองค่ะ เป็นถนนใหญ่หกเลนเลยทีเดียว การเดินทางสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ถนนเส้นนี้เชื่อมโยงได้ทั้งรามอินทราแล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกด้วยอ้ออยู่ใกล้กับศูนย์ชุมชนมีนบุรี เพราะฉะนั้นใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมีนบุรีที่จะวิ่งบนถนนรามอินทราก็ได้ ใช้รถไฟฟ้าสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีที่มีนบุรีก็ได้อีกเหมือนกัน เดินทางแป๊บเดียวง่ายมากๆค่ะ อาร์ เค พาร์ค รามอินทราซาฟารีนะคะ เป็นโครงการทาวน์โฮมที่มีบ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามร้อย กว่ายูนิตค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอันดับแรกก็คือ Facility ค่ะ ส่วนกลางของที่นี่เขาเตรียมไว้ให้ถือว่าค่อนข้างเหนือกว่ามาตรฐานทาวน์โฮมที่เราเคยเห็นทั่วๆไปเลยแหละ เริ่มตั้งแต่ซุ้มทางเข้าโครงการนะคะ มีรปภ.มีกล้อง ซี ซี ที วี รักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเข้าออกโครงการไม่ใช่ Key Card Access นะคะ แต่ว่าเป็น Easy Pass ค่ะ แล้วก็ในส่วนกลางของโครงการนะคะ ก็คือ Club House มีสระว่ายน้ำ มี Fitness Room แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะ มีสนามเด็กเล่น เรียกว่าในวันว่างๆเนี่ย เด็กๆในหมู่บ้านนี้สนุกสนานกันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว เข้าไปดูบ้านกันค่ะ นี่แหละค่ะ ที่อยู่ด้านหลังก็คือทาวน์โฮมสองชั้น ฟังก์ชันบ้านเดี่ยวของ อาร์ เค พาร์ค รามอินทรา ซาฟารี ค่ะ ที่บอกว่าฟังก์ชันบ้านเดี่ยวก็เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านหลังนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และหน้ากว้างของบ้านแต่ละหลัง ห้าจุดเจ็ด เมตร เพราะฉะนั้นการจอดรถยนต์นะคะ สองคันแบบหลวมๆ สบายๆ ด้านหน้าบ้านนี่ได้เลย แล้วก็ที่ดินแปลงของบ้านตัวอย่างนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ตารางวา เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ ว้าว ไฟติดอัตโนมัติ โอ้โห นี่เลยค่ะ เป็นระบบที่เรียกว่า Life Smart นะคะ ซึ่งทางโครงการเขาเซตไว้ให้เราดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าเราสามารถจัดให้บ้านเราเนี่ยมีระบบ automatic แบบนี้อายา นี่เสียงเพลงก็ดังโดยอัตโนมัติ เวลาที่เราเข้าบ้านมา ไฟเปิด แอร์ติด ฟังเพลง โอ้โห สบายอารมณ์มากๆเลยทีเดียว เอาละค่ะ ทีนี้มาดูบรรยากาศของทาวน์โฮม สอง ชั้นที่หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร แถม floor to ceiling สูงถึง สองจุดเจ็ด เมตรอีกด้วย เพราะฉะนั้นบรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย และให้ดูค่ะ พื้นที่โซนหน้าบ้านทั้งหมดเนี่ย living room จะใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครบ้านไหนต้องการพื้นที่ใช้สอยที่เป็นสัดส่วนเป็นห้องหับเพิ่มเติม ตรงนี้ค่ะ สามารถกั้นได้อีกหนึ่งห้อง แล้วก็สามารถอยู่อาศัยได้สบายด้วย เพราะว่านี่มีช่องเปิดรับแสงเตรียมไว้ให้ด้านนี้ เห็นไหมคะ นี่ไล่มาเลย ตรงนี้ก็คือพื้นที่ของโต๊ะอาหารจัดวางไว้แบบนี้ได้ประโยชน์นะคะ เพราะว่านั่งทานข้าวไปก็ enjoy กับเพื่อนที่นั่งอยู่ในโซนของ living ได้ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ จัดให้ดูว่าเราสามารถวาง pantry ไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าชุด pantry เนี่ยใหญ่กว่านี้ก็ยังได้ ทำเป็นรูปตัว L ก็ได้ เพราะว่า space ยังมี แล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่คือห้องที่กั้นไว้เป็นสัดส่วนเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เป็นห้องนอนที่สี่ค่ะ ซึ่งได้ประโยชน์มากๆ เพราะว่าถ้าบ้านไหนไม่มีผู้สูงอายุ ห้องนี้ก็คือห้องอเนกประสงค์ที่เราสามารถจัดการใช้งานได้ตามที่เราต้องการ ห้องทำงานก็ได้ว้าว ชั้นสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำส่วนกลางที่ โอ้โห ครบอะฟังก์ชัน ส่วนแห้ง ส่วนเปียก จัดมาให้เรียบร้อย และด้านนี้ก็คือ Master Bedroom ค่ะ โอ้โห คือได้หน้ากว้างเต็ม ห้าจุดเจ็ด เมตร เพราะฉะนั้นทั้งส่วนนอน แล้วก็ยังมีส่วนของห้องนั่งเล่นส่วนตัวใน Master Bedroom อือหือ กว้าง ดูดิ วางชุดโซฟายังได้เลยค่ะ นี่ตรงนี้หน้าต่างบานใหญ่มากๆห้องนอนที่ สอง และ สาม ก็แบ่งครึ่งด้านหลัง เพราะฉะนั้นหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร แต่ละห้องได้ความกว้างที่อยู่ได้สบาย นี่เลย เป็นไงคะ ทาวน์โฮม สอง ชั้น ไซส์ใหญ่พิเศษของ อาร์ เค พาร์ค รามอินทรา ซาฟารี เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าของเขาใหญ่จริงๆ เพราะว่ารองรับได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเริ่มต้น หรือว่าครอบครัวขยายอยู่กันหลายๆคน ที่นี่สะดวกแล้วก็สบาย แล้วก็ยังมีบริการหลังการขายให้คนซื้อได้อุ่นใจด้วย ถ้าดูแล้วชอบ ดูแล้วอยากเห็นของจริง มาได้เลยค่ะ อาร์ เค พาร์ค รามอินทรา ซาฟารี ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ